สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง nine noi นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Generation Ultimate นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการกดท่า Spinning Attack ของอาดาบคู่นะครับผมของสาย Striker นะ นี่นะครับสาย Striker ปกติแล้วเนี่ยท่า Spinning Attack ในสาย Striker ดาบคู่นะครับผม มันจะเป็นท่าแบบ Special Attack นะครับ มันจะไม่มีการกดในคอมโบปกตินะครับผม อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะ อันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้กันได้นะ ในมือถือแล้วก็ในเครื่อง ทรี ดี เอส นะครับผม โดยปกติแล้วเนี่ย ในสาย Striker สายเนี้ย คอมโบปกติเนี่ย ไม่ว่าเราจะกดยังไงนะครับผม Spinning Attack มันก็จะไม่มีนะ เพราะว่ามันถ้า Spinning Attack มันไปอยู่ใน Special Attack แทนนะครับผม เพราะว่าคอมโบในดาบคู่มันเยอะนะครับผม มันเยอะ เลยทำให้เขาตัดคอมโบ Spinning Attack ออกไป ออกไปอยู่ใน Special Attack แทนนะครับผม ซึ่งการกด Special Attack มันก็สามารถที่จะกดได้นะ ให้เพื่อนๆสังเกต เดี๋ยวกิน Mega Death Juice ก่อนนะ โอเค เราสามารถที่จะกดได้นะ โดยการที่เราต้องอยู่ในโหมดนี้นะครับผม โหมด Arch Demon Mode นะ ชาร์จดาบมาก่อนนะครับ แล้วให้เพื่อนๆสังเกตนะ สังเกตตรงหน้าต่างอันเล็กนะครับผม นี่นะผมจะชี้ให้ดูตรงนี้นะ หน้าต่างอันเล็กมันจะโชว์คำว่า Spin Special Attack อยู่เห็นไหม ตรงนี้สามารถกดได้นะครับผม หลายคนอาจจะไม่รู้นะ เนี่ยเรากดไปเห็นไหมครับ ถ้า Spinning Attack ที่เราต้องการกดมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม มันจะกดแบบปกติไม่ได้นะ นี่นะ นี่คือท่าที่เราจะต้องการที่จะกดนะครับ เห็นไหมครับ Spinning Attack Combo เอ่อ Special Attack มันก็จะใช้ท่านี้ท่าเดียวนะ ท่าที่เพิ่มเข้ามานะครับผม เอาไว้ เอ่อ มันเอาไว้เฉพาะ คอมโบ เอ่อ ที่มันเพิ่มเข้ามาในดาบคู่ แล้วก็ในอาวุธอื่นก็มีนะครับ Special Attack ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะ ปรับใช้กับอาวุธอื่นได้ด้วยนะครับ ที่มันมีท่าใหม่ๆเพิ่มเข้ามา อย่างดาบคู่ก็จะเป็นท่า Spin Spinning Attack แบบนี้นะครับ ที่มันเพิ่มเข้ามาให้ในภาคนี้นะ เป็นท่าใหม่ของดาบคู่นะครับ ซึ่งเราจะกดได้นะ เรื่อยๆเลย จะกดกี่ครั้งก็ได้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เลยนะ กดได้นะครับผม แรกๆผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ มารู้ตอนหลังนะครับ ถ้าไม่สังเกตนะจะไม่รู้เลยว่ามันกดได้นะครับ โอเค แต่ถามว่าเราจะทำให้มันคอมโบ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง เพราะว่า มันอยู่ในหน้าต่างอันเล็กแบบนี้มันก็กดยากใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้มันแบบ คอมโบมันมาอยู่ในจอยของเราหรือว่า บางคนก็เล่นสดก็ก็ได้นะครับผม แต่อันนี้ผมต่อจอยเล่นนะครับผม เราถือจอยเล่นตลอดเวลาเราจะมากด หน้าจอแบบนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงได้นะ ให้มันมาอยู่ในจอยของเรา ให้เรา ให้คอมโบของเรามันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดได้ง่ายกว่าการกดหน้าจอแบบนี้นะครับ อันดับแรกเนี่ย ให้เพื่อนๆนะ กด select นะครับผม หรือว่ากดปุ่ม start นะ พอกดขึ้นมา มันก็จะเข้าหน้าเมนูแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วให้เพื่อนๆ กดเข้าไปที่ option ตรงนี้นะ โอเค กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนครับ เลื่อนมาหน้าที่สามนะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆเนี่ยกด เปลี่ยนนะ เปลี่ยนคำสั่งตรงนี้นะครับผม คำสั่ง start นะ เดิมๆมาให้เนี่ย ปกติมันจะ เป็นเมนูนะครับผม มันตั้ง มันจะตั้งค่าเมนูให้ก่อนนะ ที่ตัวเกมมันเซตให้นะ ให้เราเปลี่ยนนะครับผม กดเข้าไปเปลี่ยน นี่นะ เป็นคลิกนะครับผม พอเราเปลี่ยนออกมามันจะได้ แบบนี้นะ ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับผม หน้าต่างอันเล็กมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นหน้าต่างเมนูแทนนะครับ มันเป็นการสลับปุ่มนะ ปกติเรากดปุ่ม start แล้วก็ select มันจะขึ้นหน้าต่างเมนู แต่ตอนเนี้ยเราได้เปลี่ยนมา หน้าต่างเมนูเราได้เปลี่ยนมาไว้ตรง หน้าต่างอันเล็กแทนนะครับผม เห็นไหม ตรง setting อันเล็กแทน ตรงเนี้ย ถ้าเรากดเข้าไปมันก็จะเป็น เข้าหน้าต่างเมนูแบบนี้ มันเป็นการสลับปุ่มกันนะครับผม สลับให้ Special Attack เนี่ยมาอยู่ใน ปุ่ม Start แล้วก็ปุ่ม Select แทนนะครับผม สามารถที่จะกดได้ทั้ง Select แล้วก็ Start เลยนะ เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะ กินเมกาไดจูก่อน โอเค เราชาร์จดาบมาก่อนนะครับผม นี่นะ แล้ว เราให้เรากดปุ่ม Start นะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้มันคอมโบมันมาอยู่ในจอยเรียบร้อยนะ หรือว่าเพื่อนๆที่เล่นสด ก็สามารถที่จะกดได้เลยนะครับ กดปุ่ม Start หรือว่ากดปุ่ม Select ก็ได้นะครับ เนี่ย ทั้งปุ่ม Select แล้วก็ Start นะครับผม กดได้ทั้งสองปุ่มเลย นี่นะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมากดตรงหน้าจอ มือถือหรือว่าหน้าจอเครื่อง ทรี ดี เอส นะครับผม เนี่ยมันก็จะใช้ได้เลยนะ ใช้ได้ทั้งเครื่อง ทรี ดี เอส แล้วก็ คนที่เล่นในมือถือนะครับผมใช้ได้หมดนะครับ เนี่ย สังเกตว่าผมไม่ได้แตะหน้าจอมือถือเลยนะ ตอนเนี้ย ผมเล่นแต่ ในจอยนะ ถือจอย ตลอดเลยนะครับ เนี่ย ก็กดได้นะครับ มันเอาไว้ต่อ combo ไป combo อื่นได้หลากหลายนะครับ เนี่ยเห็นไหม Spinning Attack นะครับผม กด Start นี่นะ หรือว่ากด Select ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นท่าที่เราจะกดกันนะ ซึ่งอาวุธอื่นก็อาจจะมีท่าใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับ ตรง Special Attack ตรงเนี้ย ก็ลองไปปรับใช้กับอาวุธอื่นได้นะครับ อันนี้ ผมเป็นเมนดาบคู่นะ มันก็จะมี ท่า Spinning Attack ที่เพิ่มเข้ามา แรกๆอ่ะผมก็งงว่ามันกดยังไงแต่ มารู้ทีหลังนะครับ ก็มาฝากเพื่อนๆ ให้ดูกันนะครับ ว่า มันสามารถที่จะกดได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับผม ก็เจอกันในคลิปหน้านะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ